ปริมาณเยอะๆถึงจะรับนะครับ อย่างเช่นของเขาเนี่ยจะรู้สึกจะมี หนึ่งดอลลาร์นะ sorry หนึ่งหมื่นเยนครับ อ่าหนึ่งหมื่นสลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ วันนี้นี่มีพัสดุเข้ามาหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ วันนี้นี่มีพัสดุเข้ามาหนึ่งชิ้นนะครับ จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่ รู้สึกว่าจะเป็นแบงค์ต่างประเทศนะครับจำนวน สามใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นแบงค์อะไรกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าแบงค์ต่างประเทศที่ช่วงนี้ที่เขาส่งมานะครับ ก็จะเป็นแบงค์ พวกญี่ปุ่นครับ ที่มีราคาหน่อย ญี่ปุ่นแล้วก็ รู้สึกจะเป็นแบงค์ดอลลาร์นะครับ พวกนี้เนี่ยถ้า จำนวน เยอะๆนะครับ หน้าแบงค์แพงๆถึงจะมีราคาหน่อยครับ ถ้าว่า หนึ่งดอลลาร์อย่างนี้ก็ ราคาก็เพิ่งแค่ สามสิบบาทอย่างนี้ก็คือยังไม่ได้รับนะครับ ถ้าว่า ปริมาณเยอะๆถึงจะรับนะครับ อย่างเช่นของเขาเนี่ยจะรู้สึกจะมี หนึ่งดอลลาร์นะ sorry หนึ่งหมื่นเยนครับ อ่าหนึ่งหมื่นเยน หนึ่งหมื่นเยนหนึ่งใบ หนึ่งพันเยนหนึ่งใบนี่เป็นแบงค์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ มี สิบดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อันนี้เป็นสิบดอลลาร์อเมริกาหนึ่งใบนะครับ นี่ก็เป็น หนึ่งพัน เยนสภาพสวยๆนะครับ ไม่มีตำหนิ แล้วก็แบงค์นี้ก็เป็น หนึ่งหมื่น เยนนะครับ พวกนี้ถ้า หนึ่งหมื่น เยนถึงจะมีราคาหน่อยครับ ถ้าว่าแค่ หนึ่งพัน เยนก็ประมาณ สองร้อย บาทต้นๆเองครับ ถ้าแบบนี้ก็ถ้าไม่มีตำหนิก็ สตาร์ทก็ประมาณก็หลายพันอยู่ครับ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบ สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ ยี่สิบ สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ที่มีราคาก็คือเฉพาะ ยี่สิบ สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรห้านะครับรห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ตตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดูช้างในพานของรห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรสี่ รสี่ จะคล้ายๆกับรห้าเลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศลต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทวาระร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระสองร้อยบาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ รอนนี่ เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ
ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ